สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ที่เคารพทุกท่านครับ ช่อง อ๊าก เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ 16 มีนาคม 2564 ครับ นำข่าวดีมาบอกอสม ที่จริงไม่ใช่เฉพาะอสมครับ ทุกคนนั่นแหละครับ อ้าว พอดีพูดถึงเรื่องอสมแล้วก็เลยว่าไปเลย อ้าวอสมทุกท่านนะครับที่มีลูกมีหลานนะครับที่จบปริญญาตรีแล้ว และกำลังรอสอบบรรจุข้าราชการ นะคลิปนี้ ของเรามีลิงก์ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับในคำอธิบายใต้คลิปนี้และ คอมเมนต์แรกครับกดเข้าลิงก์เลยนะครับให้ลูกให้หลานของท่านที่เรียนจบปริญญาตรีแล้วนี่ กดเข้าไปในลิงก์ดูครับ ช่วงนี้นะครับ มีการเปิดรับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุบุคคลเป็นข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นประจำปี 2564 นะครับเขาเริ่มรับสมัครแล้วตั้งแต่วันที่ 9 มีนาคม 2564 จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 ครับอสมที่มีบุตรมีหลาน หรือมีญาติพี่น้องที่มีลูกมีหลานบอกกันต่อๆไปครับ พนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับจบวุฒิการศึกษาอะไรบ้างนะครับก็ไปดูรายละเอียดที่ลิงก์ ที่เราแนบไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้และคอมเมนต์แรกนะครับอย่าลืมนะครับมีเวลาจำกัดนะครับถึง 31 มีนาคมสอบ สมัครสอบเพื่อ แข่งขันเข้ารับการบรรจุเป็นข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับผู้ที่จบปริญญาตรีสาขาต่างๆก็ ควรที่จะมาเปิดดูลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป หรือคอมเมนต์แรกที่เราแนบไว้นี้นะครับโดยเฉพาะอสมครับหวังดีต่อกัน นะบอกลูกบอกหลาน บอกตัวท่านเอง บอกญาติๆที่มีลูกมีหลานที่เรียนจบปริญญาตรีลองกดเข้ามาดูในลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปและคอมเมนต์แรกนี้ก็จะได้รู้ว่า 4,584 อัตราเนี่ยเขารับวุฒิอะไรบ้างมีจังหวัดไหนเขตไหนอย่างไรชมรายละเอียดในลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปและคอมเมนต์แรกนะครับจบปริญญาตรีมีงานให้สมัครสอบเข้าบรรจุเป็นข้าราชการครับ สวัสดีครับ